สวัสดีครับผมพบกับพระเอกของวันนี้นะครับ ว่ารีวิวคันที่3นะครับ ย้ำเลยว่าเป็นพระเอกของวันนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานสร้างทั้งคันจากทางร้านเราเองนะครับ ผมก็เป็นสาย chopper ซึ่งไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ ก็เลยมา ทำคันนี้ขึ้นมา ก็ยังไม่ได้ติดจองหรือว่ายังไม่ได้ลงขายเลยผมมาทำคลิปให้คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลย ที่จะมาอัปเดตให้นะครับ ก็คันนี้ทำขึ้นจาก Steed 400 นะครับ ผมเอกสารเป็นสัมปทานมิตรแท้นะครับ คือเก็บงานใหม่ทั้งคันจัดทรงเป็น Softail เป็นสปริงเกอร์นะครับหน้าเป็นสปริงเกอร์แท้นะครับผมสปริงเกอร์เป็นตรงรุ่นของ Steed เลยนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ เป็นสปริงเกอร์แท้เลยนะครับคันนี้ก็สีเราทำเป็นสีแก้วแบบ แก้วประกายนะครับ แก้วมุกนะครับ ผมเก็บสีเครื่องสีลายท่อเดิมใหม่แต่งทั้งคัน เบาะหนังแท้นะครับ ผมแล้วก็มีครอบแข้งฝั่งนี้เป็นครอบแข้งเหมือนฮาร์เลย์นะครับคล้ายๆแฟตบอยนะครับ ผมก็คันนี้รายละเอียดคร่าวๆยางหน้าหลังก็ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลังก็ใช้ของเดิมอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดคันนี้ก็ทำไปเยอะพอสมควรคาบูอะไรผมไล่ใหม่เป็นคาบูเดิมนะครับคันนี้ ใครหารถใช้หรือว่า สภาพที่มัน พร้อมใช้ก็คันนี้ได้เลยนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์100%แต่ผมจะเก็บรายละเอียดให้อีกนิดนึงแต่คือมาทำคลิปให้ก่อนนะครับ ก็คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 68,000 บาทนะครับผม ซึ่งทำไปเยอะมากคันนี้ ต้นทุนก็น่าจะเยอะแล้วครับ ผมเปิดถูกๆเลย 68,000 เท่านั้นนะครับ ใครหารถใช้แค่ชุดหน้าในสปริงเกอร์ก็ 20,000 แล้วครับ ก็เก็บงานไปเยอะพอสมควรคันนี้ใครหารถใช้หาอะไรมาสอบถามเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าจัดทรงแล้วมันจะวิ่งได้ไหมนะครับ คือทำรถมันต้องวิ่งได้อยู่แล้ว เดินเบานิ่งนะ แต่ใช้ได้ ไปต่อไปสูงใช้ได้ เดินเบาได้อีกนะครับ ผมจะตั้งประมาณนี้ ฟังเสียงนะครับ โอเคครับประมาณนี้เสียงเครื่องประมาณนี้เครื่องเดินเบานิ่งเลยนะครับก็คันนี้ 68,000 เท่านั้นใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยสติมีแค่คันเดียวแล้วที่จัดทรงนะครับ 68,000 แค่รถเปล่าๆก็ 50,000 แล้วครับอันนี้แต่งให้ด้วยค่าจัดทรงเนี่ยก็ 20,000 กว่าแล้วอันนี้คือได้พร้อมรถพร้อมจัดทรงเรียบร้อยใครหาทรงนี้อยู่ก็ ทักมาได้เลยนะครับรับแลกรับเทิร์นรถเดิมๆหรือว่าอยากแลกรถแต่งก็มาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง NUISPEEDBIKE ด้วยรับแต่งจัดทรงรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น chopper ทุก CB รถเก่าเราทำหมดนะครับผมก็คันนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม